ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวมาเจอกันข้อนี้เป็นข้อ 23 นะครับ ก็เหมือนเดิมนะ ข้อนี้ผมจะยังไม่หา det ให้ดูนะครับ ก็คือการหา cross product ต่อหลักต่อแถวของเรานั่นแหละนะครับ คราวนี้นะครับ ผมคิดว่าข้อต่อไปเนี่ย ผมจะใช้รูปแบบการ ทบทวน cross vector โดยการหา det ต่อแถวต่อหลักเนี่ย โดยใช้คณิตศาสตร์ในข้อต่อไปเลย แต่สำหรับข้อนี้นะครับ เนื่องจากมันมีหลายอันเนาะ มันทั้งจะต้องหา และก็ต้องหาเวกเตอร์ของ r ด้วย มันจะทำให้คลิปยาวเกินไปนะครับ ดังนั้นก็ถ้าไปถึงตรงไหนที่เป็นต่อแถวต่อหลักเนี่ย พอเรา อธิบายถึงตรงนั้นเนี่ย คนไหนอยากทำก็ให้หยุด stop หรือว่าคนไหนนะครับ พอทำได้และพออยากเจอคำตอบ อยากเช็คคำตอบก็ ดูคำตอบได้เลยนะครับ ไม่ว่ากันครับ Determine ครับ ทุกท่านครับ บอกว่า the moment produced by each force about point O located on the นี่ฮะ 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 มันอ่านว่าอะไรเนี่ย drill เหรอนะครับ drill bit นะครับ โอเคครับ Express the result as the Cartesian vector คนไหนยังจำไอ้ Cartesian vector ตัวนี้ไม่ได้ก็เอาละก็อย่าลืมกลับไปทบทวนนะจ๊ะนะ เอาละครับ ดังนั้นก็ไม่เป็นปัญหาครับ เขาหาแต่ละตัวไม่ต้องมารวมกันนะครับ ไม่ต้องหวังดี เดี๋ยวมันจะผิดนะครับ หาแต่ละตัวก็คือหาแต่ละตัวเอามาก่อนเลย ทุกท่านครับ เดี๋ยวผมเพื่อจะให้ความง่ายนะครับ เพราะยังไงเสียเวกเตอร์ของแรงนี่โจทย์ให้มาแล้ว ประเด็นที่สำคัญคือไอ้เวกเตอร์ R R นะครับ จาก OA กับ ROB เราบอกว่าไอ้โมเมนต์รอบจุด O นะครับ รอบจุด O เนี่ย มันมีค่าเท่ากันกับนะครับ ตัวแรกคือ ROA ไป cross กันกับ FTA นะครับ ตัวที่ 2 คือโมเมนต์รอบจุด O คือ ROB ฮะ ไป cross กันกับ FB นะครับ FA กับ FB นี่โจทย์ให้มาแล้ว ดีจังเลยพอคุณเอ้ยนะครับ ดังนั้นในตัวที่เราต้องการหาจริงๆแล้วเนี่ย มันก็คือตัวที่เป็น ROA กับ ROB ง่ายแล้วฮะ ไม่ต้องเอาอะไรไปหารอะไรนะครับ อย่างอื่นก่อนที่ผมอยากรู้ผมหาพิกัดที่จุด A ก่อนนะ ขออนุญาตแยกออกมาจะได้ไม่ทับกันกับรูปนะครับ แยกมาพิกัดที่จุด A ขออนุญาตแปลงออกมาให้เป็นหน่วยเป็นเมตรเลย A ครับ พุ่งออกมาที่ทางบวก x ครับ และก็พุ่งออกไปที่ทางบวก y ดังนั้นออกไปก็คือกลายเป็น 0.15 และก็กลายเป็น 0.3 ครับ อยู่ในระนาบ x y ค่า z หรือค่า z ออกมาเป็น 0 ครับทุกท่าน ค่า z ออกมาเป็น 0 นะครับ เป็น 0 โอเค ได้ออกมาแล้ว พิกัดที่จุด B ครับทุกท่านครับ พิกัดที่จุด B นี่น่าสวยงาม เลยนะครับ แต่ว่ามาดูให้ดีนะ มันอยู่ในระนาบนะครับ อยู่ในระนาบ ZY ดังนั้น x เนี่ยมีค่าออกมาเป็น 0 ครับ ค่า y นี้ออกมามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ ค่า y นี้พุ่งออกไปครับ กว่าจะไปถึงจุด B คือ 600 มิลลิเมตร คิดออกมาคือ 0.6 ฮะ แล้วก็ค่า z ค่า x นั้นค่า z นั้นวิ่งลงไปด้านล่าง ออกมาเป็นลบ 0.15 ครับ ลบ 0.15 โอเค เพราะฉะนั้นครับ มาถึงจุดตรงนี้แล้วไอ้ ROA นั้นหาง่ายแล้ว ROA จุดปลายลบจุดต้น จุดปลายคืออะไรฮะ จุดปลายคือจุด A จุดต้นคืออะไร จุดต้นคือ 0 0 0 ดังนั้นเราก็สามารถเอาตัวนี้มาเขียนได้เลย นั้น ROA คือ 15i บวก 0.3 นะครับ บวก 0.3j เอาล่ะผมเขียนให้ดูก่อนอย่างนี้นะ มันเกิดจากนี้นะครับ มันเกิดจาก 0.15 จุดปลายลบจุดต้น i นะครับ ไปบวก 0.3 จุดปลายลบจุดต้น j นะครับ ไปบวกนะครับ0ลบ0 k นะครับ แต่เนื่องจากมันลบด้วย 0 เราเลยเอา component จุดปลายมาเขียนเป็นเวกเตอร์ได้เลยนะครับ ขออนุญาตลบน่าจะได้ไม่ลกนะครับ ได้ไหมทันนะ ใครไม่ทันจด stop แล้วก็เขียนอย่างนี้ก่อนก็ได้ผมค้างไว้ดีกว่านะครับเผื่อคนไหนดูแล้ว สับสนนะครับ อยากรู้จากแหล่งที่มานะครับ ที่จริงเราพูดอันนี้หลายครั้งมากเลยนะครับว่าถ้ามันอยู่ที่จุด original 000 เนี่ย เราเขียนเวกเตอร์เนี่ย เอาตัว component จุดปลายขึ้นมาเขียนได้เลยเนาะเพราะว่า 0 ตัวเลขลบ 0 ก็เหลือ 0 อยู่ดี ROB ออกมาเป็น 0.6J ฮะ แล้วก็ไปลบกับ 0.15 นะครับ 0.1 0.15K นะครับผมก็ ออกมาในลักษณะ เช่นนี้แหละนะครับ ในลักษณะเช่นนี้แหละ โอเคครับโมเมนต์ครับ โมเมนต์ ของแรง FA ครับก็ไป cross กัน ROA ไป cross กันฮะแรกมาเป็นเท่าไหร่ครับทุกท่านครับ I J K ครับ โอเคครับ ตัวแรกครับเป็นตัวเอา R ขึ้นมาก่อนนะ อย่าสับกันนะครับ อย่าสับกันนะครับ เพราะว่า cross product นั้นสลับที่กันไม่ได้ ออกมาแล้ว 0.15 กับ 0.3 ครับ 0 ครับ แรง FA ฮะ โจทย์บอกมาคือลบ 40 นะครับ ลบ 100 นะครับ ลบ 60 นะครับ อยู่นี่นะครับทุกท่าน อยู่นี่นะครับ FA ฮะ FA อยู่นี่นะครับ ดังนั้นครับ อย่าพลาดนะครับ บอกมาจากไหนนะครับ เดี๋ยวสับสนกัน ไฮไลท์ให้ดู คำตอบออกมาคำตอบแรกครับที่โจทย์ต้องการนะครับ ก็คือ ลบ 18i ครับ บวก 9j ฮะ แล้วก็ไปลบกับ 3k หน่วยออกมาเป็นนิวตันเมตรกับทุกท่านครับ เอาละ ไฮไลท์ไปสักหน่อยหนึ่ง ครับ นี่คือเนื่องจากตัวแรง FA ครับ ตัวต่อมาคือแรง FB ฮะทำยังไงดี เหมือนเดิมครับ ผมขออนุญาตเหมือนเดิมนะ ตัวนี้นะ ต่อแถวต่อหลัก คูณขึ้นคูณลงเองนะครับ คูณขึ้นคูณลงเองนะครับ ตัวไหนเป็นบวกตัวไหนเป็นลบเช็คดูให้ดีนะครับ ก็หวังว่าน่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับ คูณขึ้นเป็นลบคูณลงเป็นบวกนะครับ อย่าลืมเอาเครื่องหมายมาด้วย เดี๋ยวมันจะทำให้เราผิดนะครับ โมเมนต์ครับ โมเมนต์ตัวต่อมาคือโมเมนต์ที่เกิดจากแรง FB ก็คือ OB ไป cross อยู่กับแรง FB มีค่าเท่ากันกับครับ มีค่าเท่ากันกับ IJK ครับ ของตัวนะครับ ของตัว ROB ก็มีอยู่ที่ 0 ครับ 0.6 ครับ ลบ 0.15 ครับ ของแรง F นะครับ ออกมามีค่าเท่ากันกับเท่าไรนะครับ นี่นะครับ แรง FB นะครับ ลบ 50 ครับ ลบ 120 ครับ 60 เขียนห่างๆกันหน่อยนะพอเขียนจริงๆนะครับ เดี๋ยวไปคูณขึ้นคูณลงเนี่ย ต่อแถวต่อหลักออกมาไม่ได้นะครับ ดังนั้นออกมาเป็นครับ ออกมาเป็น 18i ครับ บวก 7.5j ครับ บวก 30k นะครับ บวก 30k หน่วยออกมาเป็นนิวตันเมตรครับทุกท่านครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ทุกท่านก็จะเห็นได้ว่านิยามของตัวจริงๆของรายวิชานี้มันไม่ยากนะครับ มันจะไปยากตรงที่ว่าเราคำนวณถูกหรือเปล่านะครับ ผมเป็นห่วงตรงนี้มากเลยนะ ผมเลยย้ำนะครับ โดยเฉพาะคนที่ตัวหนังสือไม่สวยแบบผมเนี่ย มันจะมีปัญหานะครับ ยังไงก็ขอจบข้อนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าคนไหนยังไม่ทันนะครับ หยุด stop ทำตรงนี้ก่อนนะครับ เอาให้ชัดเอาให้ชัวร์นะครับ เดี๋ยวมันจะมีปัญหาในภายหลังเนาะ เราต้องการเก็บเต็ม midterm นะครับ เพื่อให้ final นั้นสบายสบายนะครับ สบายแห่เหมือนเล่นแชร์ทั้งประเทศนะครับผม ก็เจอกันข้อที่23ข้อที่ 24 กันต่อเลยครับ และเจอกันครับ